คุยว่าคนนั้นเขาคุยกับเราทุกวัน
เออ
อืม
แต่ทำไมไม่ไปดู
อืม
ไม่
เนื้อหาว่าเขาคุยอะไรกันทุกวัน
เรื่องอะไรเออ
คุยทุกวัน แล้วคุยอะไรกันทุกวันพี่ทำไมไม่ไป เบิ่งลูกตาดูอะคะว่าคุย
อืม
ไม่น้องคนนั้นน้องโลกแตกอ่ะเออ
อะไร ไม่หลายน้องคนหลายคนนั่นแหละ
หลายน้องหลายน้องสองโลกแล้วน่ะเอออีน้องสองโลกแล้วน่ะไม่ใช่โลกแรกนะ
เออ
ไม่ใช่คิดไปเองไม่ใช่มโนไปเองว่าคำว่าคุยเนี่ยจะต้องคุยและจีบกัน
อีน้องสองโลก เออ
อืม
คุยแล้วจะคบกันคำว่าคุยเนี่ยเธอ ฉันอาจจะแบบไปบอกพี่เขาก็ได้ว่าพี่ไปเจอคนนี้หล่อมากอย่างนี้ก็ได้
เออพี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้เห
อ่ะ
พี่หนูไป
รอเขาเรียกว่าเขาจะเอา
อ่ะ
เจอ
กันอย่างเงี้ยใช่ไหม
มุย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วฉัน
หนูไปเจอ
เออแล้วแบบ
ลำใหญ่รำคาญเหลือเกิน
แล้วก็แบบ
อืม
คือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบเกี่ยวข้องกันมีช่วงนั้นที่คุยกันทุกวันเพราะ
เออ
ตัวหนูเองตัวเราเองก็มีข่าวกับเด็ก
อ่ะ
ในสังกัดผู้จัดการเดียวกันกับเขาจะไม่คุยกับเขาทุกวันได้ยังไง
อ่ะ เออ
เออ
เออ ถูกไหมคะถ้าทุกคนมีสติและจำได้จะเห็นว่ามีครั้งหนึ่งเนาะที่มี
ไม่อ่ะอย่าเพิ่งนะพี่หมายถึงว่าเวลาน้องมินดาสัมภาษณ์
อืม
standby รอเปิดใจรอ
เอา
อืม
แล้วพี่เขาพาไปบ้านชัยนาทไลฟ์กินมะม่วงพี่ขา
พี่
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ทีละเรื่องทีละเรื่อง
ไม่ แป๊บนึงนะ
เรื่อง standby รอก่อนอ่ะ
อ่ะ standby รอ
อันนี้มันแยกไปสอง part
ก็คนมันโสด
อ่า
แล้วตอนพี่โสดอ่ะ พี่จะ standby รอให้ใครต่อใครมาจีบไหมคะ
ก็ไม่ได้บอกว่าตาออฟนี่
หรือพี่จะ ตะแตะไปจีบเขาเองหนูว่าการ
อืม
standby รอเนี่ยกับการตะแตะไปหาเขาเองหรือไปหาเขาที่โต๊ะเองหรือโทรหาเขาเองเนี่ย มันก็ดูไม่งามเนาะ
อืม
เพราะด้วยภาพลักษณ์หนูมันก็แรสอยู่แล้ว
อืม <laughs> อ่ะ
หนูก็อยู่เฉยๆถ้าเขา
อ่ะ
เนาะ
จีบก็อาจจะเปิดใจเพื่อที่จะคุย
ไม่ต้องบอกว่านะตอนนั้นเราเปิดใจใช่เราเปิดรับหมดแหละ
อืม
เราไม่ได้จะเพาะคนเนาะ ใครไม่ใช่เราตัดออก
คือ พี่คะ มันไม่ได้มีพี่เขาคนเดียวที่มาจีบหนูไม่ได้มี
ดูงานหน้าหนูด้วย
งานหน้าเนาะจมูกเนาะงานนมเนาะงานแบบ อะไรเนาะซึ่งแบบไม่ได้มีคนเดียวที่มาจีบเราแต่ณตอนนั้นก็เป็นคนเดียวที่คุยมากที่สุด
อืมแต่ไม่ใช่เรื่องแบบชู้สาวเรื่องอะไรกันนะ
ซึ่งคุยเรื่องอะไร เอาอย่างนี้ไม่เคยมีแบบกินข้าวด้วยนะคิดถึงนะอาบน้ำยังถึงไหนโทรหาหน่อยไม่มี
ไม่มี
มีแต่อันนี้
แน่นอน
เราบอกว่าคบกันเพราะคอนเทนต์คือยังไม่ได้เริ่มคบยังไม่
เออ
ไม่
คบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็งง
ไม่เคยออกจากปากของหนู
ว่าครบนะ
เวลาอ่านข่าวอะค่ะอย่าอ่านแค่หัวข้อ
อืม
ต้องอ่านให้ครบทุกบรรทัดเนาะ
แต่ ถามว่าหัวข้อไม่ได้ผิดนะต้องเข้าใจก่อนว่า
หัวข้อไม่ได้ผิด
สำนักข่าวถ้าเขาจะเขียนโดยที่ไม่จูงใจเลยคนก็ไม่เข้าไปอ่านเนาะ
มันเป็นการเปรย ใครจะไปอ่าน อืม
เออ อ่านต้องอ่านให้มันหมด
คืออ่ะ หนูอะเคยโพสต์เนาะว่า
ไม่อย่าเพิ่งนะถ้ามันไม่ใช่ความจริงเราอย่าไปให้ค่าเขาค่ะการที่เราไปด่าเขามันทำให้เราดูแย่ในสายตาคนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่
ให้ค่าใคร ด่าใคร ด่าใครอีก
บอล
ไม่เราไม่ได้ซีต้องบอกถามว่าซีเรียส
พี่
อ่า
ไหม
ไม่ได้ซีเรียส
เอา
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะว่า
เออ ก็แค่
อันเนี้ย
ใครจะมองเรายังไง
ไม่ได้ ไม่รู้ว่าพี่หมายถึงอะไรแต่ถามว่าตัวหนูอะชอบไหมที่เขาอะเอาคลิป
เออ
ปีที่แล้วกับคลิปปีนี้แล้วมาผสมลงตัดตรงตัดต่อให้หนูเสียหาย โดยเป็นแอคผี
อืม
แล้วไปลงแล้วให้คนเข้าใจว่าหนูไปด่าเขาหรือกระทำอะไรก็แล้วแต่หนูก็รู้สึกไม่ดีแต่ถามว่า
อืม อืม
จะให้หนูทำยังไงอะคะ เพราะหนูเชื่อว่า เวรกรรมมหากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี
ก็เห็นไหมแล้วมันก็ผุดมา เออ
เดี๋ยวเขาจะได้รับกรรมเองแค่นั้นค่ะ
ไม่ขอตอบพี่คนนี้หน่อย ยูทอะไรเนี่ยรักที่สุดเนี่ย
เอา เนี่ยยังไม่ได้ตอบ
พอดีพี่ไม่ได้อ่านค่ะพี่ฟังจากน้องสัมภาษณ์พี่มีสัมภาษณ์ตรงไหนคะช่วยเอาออกมาหน่อย
พี่ถาม สัมภาษ
ฟังให้ครบ
เนาะไม่
ณ์
ถ้าฟังก็ไปดู
ไม่
ถ้าบอกว่าสัมภาษณ์อะถ้าบอกว่ามีคำว่าสัมภาษณ์มีจากสัมภาษณ์ของเราที่บอกว่าเราคบ
ให้มันจบอืม อืม
เอาออกมาหน่อยค่ะ
ไม่มีค่ะพี่อันนี้ไม่มี
อืม
เนาะ
เนี่ยพี่อคติกับหนูพี่ไปหาเลยคือถ้ามีอยู่ให้พี่ถีบหน้าเลยอะ
เออ
ไม่เคยพูดค่ะ ไม่เคยพูดอ้าวเดี๋ยวนะเลื่อนไปไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวเปิดก่อนไอ้ที่บอกว่าแค่ละครฉากหนึ่งไม่ต้องอินนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
อ่ะ
เนาะ
เนี่ยค่ะแค่ละครฉากหนึ่งไม่ต้องอินนะคะแล้วคือ
เราต้องแล้วบอกด้วยนะว่า
พี่อินกันทำไมคะ
เราไม่เคยลบนะทุกโพสต์ทุกอะไรที่เป็นข่าวไม่เคยลบ
ไม่เคยลบค่ะเนี่ย แค่ละครฉากหนึ่งไม่ต้องอินนะคะ
อยู่เหมือนเดิมเนาะ
อ่ะเนาะแล้วเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นต่อด้วยอะไรคะต่อด้วยการโปรโมทเพลง
เออ
นะคะเพลงอยากรักเลยนะคะ
เข้าไปดูด้วยนะคะ
อยากรักเลยคือชื่อเพลงนะคะเนี่ยค่ะเพลงอยากรักเลยนะคะซึ่งพี่อ๊อฟเขาก็ได้มาตอบข้อนี้แล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ไม่เคยมีคำไหนที่หนูพูดว่า
อืม
จะคบหรือเคยคบ
อืมมีแต่บอกว่าณตอนนั้นเราโสดถ้าแล้วเราโสดเขา
เออ
เขาโสดเขาโสด
โสด ปัญหามันติดอยู่ที่ใครคะ
ถ้า
อ่า
ถูกไหมคะคำนี้เนาะ
ก็พี่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาโสด
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเราก็โสดแล้วถ้าจะคบกันมันเป็นคำถามอะพี่ว่า
ถ้าจะนะ
ถ้าคนโสดกับคนโสดจะคบกันอะมันจะติดที่ใคร
มันติดปัญหาอยู่ที่ใครคะ
มันไม่ได้มีคำไหนบอกเลยว่า
ฉันยัง
หนูคบกัน
จะคบ
เออฉันยังไม่เห็นเธอออกมาประกาศเลยว่าฉันคบกับพี่คนนี้นะจ๊ะ
โอ้ย
ไม่มีค่ะ
ฉันคุยกับพี่คนนี้อยู่นะจ๊ะในเชิงชู้สาวอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เออ
ไม่มีค่ะ
โอเคนะคะทุกคน
โอ้
อืม
แป๊บฉันขอย้อนอ่านอันนี้หน่อย
โอเคเนาะอะไรเนี่ยพี่ต้องตัดอคติ
อีตัว